แอปพลิเคชันวางแผนการเงิน allaboutfin ตัวช่วยวางแผนการเงินง่ายๆ บนเว็บไซต์และ mobile application ไอ้เจ้าตัวโปรแกรมวางแผนการเงิน allaboutfin ซึ่งทางศูนย์อบรม ThaiPFA เนี่ยครับพัฒนาขึ้นมาสามารถที่จะเรียกใช้นะครับได้บนไอ้เจ้าตัวเดสก์ท็อปก็คือทางพิมพ์ URL เข้าไปเนี่ยครับ www.allaboutfin.com หรือว่าจะใช้ผ่านแอปพลิเคชัน ซึ่งก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ดาวน์โหลดทาง Play Store เนี่ยครับที่มาจากการพัฒนาขึ้นมาของทางศูนย์อบรม ThaiPFA ซึ่งเป็นศูนย์อบรมที่อบรมหลักสูตรการวางแผนการเงิน CFP เป็นแห่งแรกในประเทศไทย ร่วมมือกับผู้ที่พัฒนาหลักสูตรการวางแผนการเงิน CFP เนี่ยครับสร้างเป็นโปรแกรมขึ้นมา เนื่องจากที่มานะครับก็คือว่าผู้ที่เข้ามาอบรมการวางแผนการเงิน CFP กับทาง ThaiPFA เนี่ยครับหลายๆ คนบอกว่าการที่จะต้องมานั่งกรอกข้อมูล แล้วก็มานั่งคำนวณไอ้เจ้าตัวอัตราส่วนทางการเงินคำนวณตัวเลขต่างๆเนี่ยครับบนกระดาษ 1 ก็คือมันอาจจะมีความผิดพลาดมี error เกิดขึ้น หรือ2เนี่ยครับมันอาจจะมีในเรื่องของความช้าความเสียเวลาความยุ่งยากทำให้การวางแผนการเงินเนี่ยครับแต่ละแผนใช้เวลาที่ค่อนข้างที่จะมาก ทางศูนย์อบรม ThaiPFA ก็เลยเอาไอ้เจ้าตัวองค์ความรู้ในการวางแผนทางการเงินทั้งหมดเนี่ยครับมาสร้างเป็นโปรแกรมมาสร้างเป็นแอปพลิเคชัน ให้คนที่เข้ารับการอบรม สามารถที่จะวางแผนการเงินให้กับตัวเองให้ลูกค้าผู้รับคำปรึกษาได้อย่างง่าย ๆ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ คนที่ไม่ได้อบรมก็สามารถที่จะเข้ามาใช้ไอ้เจ้าตัวโปรแกรมนี้ได้ด้วยเช่นกัน ทั้งหมดนี้ครับ ภายใต้จุดประสงค์ความมุ่งหวังก็คือว่าเราอยากจะให้การวางแผนการเงินเป็นเรื่องที่ง่ายทำให้ทุกคนมีชีวิตที่มั่งคั่ง มั่นคง แล้วก็ยั่งยืนครับ แล้วในคลิปหน้านะครับ เรามาดูการรีวิวฟังก์ชันต่างๆ ของไอ้เจ้าตัวโปรแกรมวางแผนการเงิน allaboutfin กันครับ